สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ้งจับหญิงติดโควิดปกปิดไทม์ไลน์แพทย์พยาบาลกักตัวเกือบทั้งโรงพยาบาลจากกรณีผู้ป่วยรายที่ 128 ของจังหวัดเลยเป็นหญิงไทยอายุ 56 ปีอาชีพรับจ้างพนักงานประกอบอาหารจำหน่ายอาหารพักอยู่ที่ตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยทางการตรวจหาเชื้อวันที่ 27 มิถุนายนผลการตรวจพบเชื้อโควิดประวัติเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ป่วยมีลักษณะปวดศีรษะไอมีเสมหะมีน้ำมูกถ่ายเหลวเริ่มป่วยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนปัจจุบันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนาด้วงผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 55 รายส่งตรวจวันที่ 28 มิถุนายนรอผลล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายนนายสุรเดช ซ้อยอุทา นายอำเภอนาด้วงมอบหมายให้นายปริญญาตันสุวรรณปลัดอาวุโสอำเภอนาด้วงและนายแพทย์สราวุฒิศรีบุรินทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาด้วงในฐานะพยานเขาแจ้งความต่อเจ้าพนักงานสอบสวนที่สภ.นาด้วงให้ดำเนินคดีกับผู้ป่วยรายที่ 128 ในข้อหาผู้ฝ่าฝืนประกาศจังหวัดเลยตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยปกปิดไทม์ไลน์และไม่มารายงานตัวแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อภายใน 3 ชั่วโมงซึ่งผู้ป่วยดังกล่าวได้เดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลนาด้วงอยู่ก่อน 1 วันแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ป่วยมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนทำให้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลต้องมีการกักตัวจำนวนหนึ่งในโรงพยาบาลซึ่งทำให้เสียบุคลากรทางการแพทย์โดยใช้เหตุขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ